มาที่อีกหนึ่งสาวนะคะ คนนี้เนี่ยก็สร้างชื่อเสียงในระดับอินเตอร์เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือพัคซูจูนั่นเองเธอเป็นซูเปอร์โมเดลที่ต้องบอกว่ามีผลงานในระดับโลกนะคะ เป็นคนแรกๆของเกาหลีเลยล่ะค่ะ พัคซูจูเป็นซูเปอร์โมเดลสาวเชื้อชาติเกาหลีสัญชาติอเมริกันที่มีชื่อเสียงในระดับท็อปของวงการในเวลานี้นะคะ โดยเธอเป็นนางแบบเชื้อสายเอเชียคนแรกที่ได้รับเลือกให้เป็นโฆษกของแบรนด์เครื่องสำอางดังของฝรั่งเศสอย่าง L'Oreal ค่ะ นอกจากนี้นะคะพัคซูจูยังเป็นนางแบบชาวเกาหลีคนแรกค่ะ ที่เป็นนางแบบโฆษณาให้กับแบรนด์ Chanel ด้วย โดยคาแรคเตอร์เฉพาะตัวที่มาพร้อมกับผมสีบลอนด์ของเธอทำให้พัคซูจูสร้างเอกลักษณ์ที่โดดเด่นให้กับตัวเองได้อย่างน่าทึ่งค่ะ พัคซูจูที่ไม่ได้ฝันที่จะเข้ามาเป็นซูเปอร์โมเดลระดับโลกตั้งแต่แรกนะคะก้าวสู่วงการบันเทิงโดยบังเอิญค่ะ หลังจากที่เธอได้รับการติดต่อจากแมวมองในระหว่างที่เธอกำลังช้อปปิ้งอยู่ในเมืองซานฟรานซิสโก หลังจากนั้นนะคะเธอก็ได้เป็นนางแบบของแบรนด์ Chanel อย่างรวดเร็วค่ะ ต่อด้วยการได้ร่วมงานกับดีไซเนอร์นะคะระดับโลกเลยอย่างคาร์ลและก็เวลค่ะ โดยพัคซูจูนะคะได้เดินแบบให้กับแฟชั่นเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ของ Chanel ค่ะ ที่กรุงโซลเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งการได้ร่วมงานกับเขานะคะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตเธอค่ะ พัคซูจูนะคะเผยว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยถือเป็นยุคทองของนางแบบชาวเอเชียที่ได้มีโอกาสสร้างชื่อในวงการแฟชั่นโลกอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ โดยเธอบอ กว่าวงการแฟชั่นในยุค เก้าสิบ เธอไม่เคยเห็นนางแบบเอเชียคนไหนได้ถ่ายแบบลงนิตยสารโวกของอเมริกาเลย แต่ในตอนนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการเรียกได้ว่าเป็นสิ่งตรงกันข้ามค่ะ เพราะว่ามีนางแบบเอเชียแจ้งเกิดหลายคน และการทำหน้าที่เป็นโฆษกแบรนด์ L'Oreal ของเธอที่เทศกาลหนังเมืองคานส์ที่เพิ่งผ่านพ้นไปก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดีด้วยล่ะค่ะ
A really powerful accessory and comfortable shoes. <laughs> Yeah.
อ่ะนี่แหละค่ะใช่ไหมสวยงามคือเป็นคนที่มีหน้ามี
อุ้ยเลิศน่ะ
character เนาะ
เก๋ๆอยู่แล้วด้วย
ถูกต้องเราก็หวังว่าวันหนึ่งนะคะคนไทยของเรานางแบบเสื้อเชื้อสายเอเชียเหมือนกัน
ใช
จะได้ก้าวสู่เวทีระดับโลกแบบนี้บ้างค่ะ
่ ใช่แล้วค่ะอ่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้าอัปเดตกันต่อกับช่วงสุดท้ายของเรา Inside Round Up ค่ะ